ใครหารถกระบะดีเซลราคาไม่แพงต้องคันนี้นะครับ รถหน้าตาดีครับ Mitsubishi Triton 2.5 ดีเซล ปี 2012 ครับ 149,000 บาทครับ หลักฐานชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาทฮะผ่อนถูกๆล้อแม็กไลน์แอดวานขอบ 18 นะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ อย่าไปซีเรียสครับ เน้นราคาถูกๆ แต่ห้องเครื่องต้องสวยนะฮะนี่ คานหน้าสวยๆ ซอกซ้ายขวาสวยๆ นี่นะครับ ฝากระโปรงสวยๆ ล้อแม็กก็สวยๆนะฮะ ภายในตัวนี้หุ้มเบาะหนังสีดำมาใหม่นะครับ รถไม่โทรมไม่ช้ำไม่เน่าครับ 149,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,000 กว่าบาทครับ สนใจทักมานะครับผม